สวัสดีครับวันนี้ก็พบกันเหมือนเช่นเคยนะครับกับ Mart Lopburi ตามหาพระบ้าน สวัสดีพี่ๆท่านผู้ชมที่มารับชมทุกท่านด้วยนะครับทั้งใหม่และเก่ายังไงผมขอฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับและเพื่อไม่พลาด อี พี ต่อไปนะครับพี่ๆเพราะผมจะมีพระดีๆมาลงทุกๆวันนะครับผมจะเปลี่ยนวันหยุดแล้วนะครับพี่ๆจะหยุดทุกวันศุกร์นะครับผมพี่ๆท่านใดสนใจพระเครื่องนะครับให้แอดไลน์หรือเพิ่มไลน์เบอร์โทรที่หน้าจอได้เลยนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า สี่ หนึ่ง หก ห้า หก นะครับผมพระทุกองค์นะครับพี่ๆจัดส่งไปรษณีย์ฟรีนะครับไปทางบวกยี่สิบนะครับวันนี้ห้ามพลาดนะครับพระสวยๆหลังจากหยุดไปเมื่อวานได้มาเยอะพอสมควรนะครับจะพยายามทยอยลงทุกวันนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับพี่ๆเราเริ่มรับชมองค์แรกของวันนี้นะครับองค์แรกของวันนี้จะเป็นพระพรหมหลวงพ่อลำไยนะครับพี่ๆได้มาสององค์เลยนะครับ อยุธยาครับ นี่พระพรหมเคลือบสวยๆเลยไม่ผ่านการใช้เลยหายากมากเลยนะครับผมได้มาเลยนะครับผมนี่วัดสแกนะครับหลวงพ่อลำไยวัดสแก นี่ท่านใดมีมุมมีทางก็สอบถามกันเข้ามานะครับสวยทั้งคู่เลยนะครับพี่ๆและได้คนละสีด้วยนะครับผมนี่พระบ้านไม่ผ่านการใช้เลยนะครับ ได้พระบ้านๆมาเยอะมากๆเลยนะครับพี่ๆแต่จะพยายามทยอยลงนะครับท่านใดมีมุมมีทางก็สอบถามกันเข้ามานะครับยินดีแบ่งปันได้ครับแล้วองค์นี้นะครับพี่ๆเป็นสมเด็จเก่านะครับอันนี้เก่าจริงนะครับพี่ๆสมเด็จสามชั้นเนื้อแบบโอ้โหจัดจ้านมากๆเลยนะครับและมีการแต่งขัดนะครับแบบวัดเกตชโยเลยนะแต่อันนี้ไม่ทราบที่นะครับว่าเป็นที่ไหนนะครับแท้แน่นอนครับผมนี่ท่านใดชอบมีมุมมีทางก็สอบถามกันเข้ามานะครับพระสวยมากๆเลยนะครับเนื้อแบบโอ้โหอย่างกับหินอ่อนเลยนะครับพี่ๆเดี๋ยวแป๊บนะครับ ท่านใดชอบก็ยินดีแบ่งปันนะครับองค์ต่อไปจะเป็น เดี๋ยวสักครู่นะครับอ่าเม็ดแตงนะครับเหรียญเม็ดแตงปีสองสองอาจารย์นองนะครับได้มาสองเหรียญนะครับอีกเหรียญหนึ่งจะเป็นชุบนิกเกิลอีกเหรียญหนึ่งจะเป็นลงยานะครับผมนี่ นี่ปีสองสองสวยๆราคาหลักร้อยเบาๆเลยนะครับน่าเก็บมากๆเลยนะครับผม นี่อันนี้ก็จะเป็นลงยาแบบนี้นะครับผมนี่ สวยทั้งคู่เลยนะครับเม็ดแตงอาจารย์นองปีสองสองถือว่าเป็นรุ่นนิยมของอาจารย์นองราคาจับต้องได้นะครับพี่ๆท่านใดมีมุมมีทางนะครับยินดีแบ่งปันได้ครับแล้วก็ได้ล็อกเก็ตหลวงปู่หงมานะครับนี่หายากมากๆเลยนะครับลงยาเคลือบอย่างดีหลวงปู่หงนะครับสองหน้าด้วยนะครับผมท่านใดชอบนะครับก็ห้ามพลาดนะครับ องค์ต่อไปนะครับพี่ๆจะเป็นเหรียญหลวงปู่แหวนนะครับ นี่เหรียญหลวงปู่แหวนสวยเดิมๆรมดำ แบบเดิมๆเลยนะครับผมหลังภปรนะครับปีสองพันห้าร้อยหนึ่งโดยเสด็จพระราชทานสร้างตึก พยาบาลนะครับผมนี่สวยปิ้งเลยนะครับรุ่นถือว่าเป็นรุ่นนิยมอยู่นะครับหลวงปู่แหวนรุ่นนี้นะครับพี่ๆท่านใดมีมุมมีทางนะครับก็ ลองสอบถามกันเข้ามานะครับแล้วก็ได้เหรียญหลวงพ่อปานมาสองเหรียญนะครับพี่นี่ฝาบาทกระไหลทองแบบหิ่งหิ่งสวยๆไม่ปัดฝุ่นเลยนะครับพี่ๆนี่ที่ลึกในงานหล่อรูปนะครับหลวงพ่อปานนะครับผมสวยปิ๊งเลยนะครับนี่หายากมากๆเลยครับถือว่าเป็นเหรียญเก่านะครับพระพวกนี้นะครับพี่ๆพิธีดีแบบยิ่งใหญ่นะครับผมนี่สวยทั้งคู่เลยนะครับไม่ผ่านการใช้เลยนะครับผมนี่เหรียญหลวงพ่อปาน ท่านใดชอบนะครับ เหรียญแท้ดูง่ายผิวพรรณแบบเดิมๆเลยนะครับของบ้านๆนะครับผม แล้วก็ได้เหรียญสามรอบมาแบบมีตุ้งติ้งมีโค้ดตอกมีพี่ๆสั่งมาหลายท่านนะครับผมนี่วันนี้ได้มาแล้วนะครับแต่จำไม่ได้ว่าท่านใดสั่งนะครับเอาเป็นว่าท่านใดเห็นก่อนก็ยินดีแบ่งปันนะครับนี่ตอกสวนะครับมีตุ้งติ้งสมบูรณ์มากๆเลยนะครับเหรียญอนุสรณ์มหาลาภสามรอบปีศูนย์หกนะครับผมน่าเก็บมากๆนะครับแล้วก็ได้สิงห์มานะครับนี่ สวยเริ่มพลาสติกเดิมเลยนะครับน่าจะเป็นหลวงพ่อมุ้ยหลวงพ่อกวยหลวงพ่อกันนะครับเนี่ยเป็นสไตล์ ครับผมนี่ เริ่มเดิมเลยนะครับท่านใดชอบนะครับ เริ่มเดิมเป็นสิงงาแกะนะครับนี่ บ้านๆเก่าเก็บของจริงนะครับแล้วก็ได้พระพุทธหลวงพ่ออีมาอีกแล้วนะครับผมนี่สวยๆนี่ไม่ผ่านการใช้เลยนะครับ ท่านใดชอบนะครับสองสี่กว่าแบบเป็นพระที่น่าเก็บมากๆราคาจับต้องได้นะครับผมเนื้อเมกะพัดนะครับหลวงพ่ออีนะครับผม สวยเดิมๆเลยนะครับแล้วก็ได้หลวงปู่ทวดรุ่นหนึ่งนะนะครับพี่ๆเขาจะมีรุ่นหนึ่งกับรุ่นหนึ่งองค์นี้เป็นเนื้อตะกั่วนะครับปกติจะมีทองเหลืองทองแดงลมดำนะครับเนื้อตะกั่วผิวประหลอดที่พบเจอน้อยนะครับอันนี้แท้ดูง่ายนะครับผมหลวงปู่ทวดเป็นเตารีดเล็กนะครับเหยียบน้ำทะเลจืดรุ่นหนึ่งนะครับผมนี่ พระเดิมๆนี้นะครับพี่ๆประหลอดยังขาวอยู่นะครับ องค์ต่อไปนะครับจะเป็น อ่าอันนี้ได้มาอีกหนึ่งองค์นะครับ เป็นปกนะครับผม นี่สวยเดิมๆเลยนะครับ ไม่ผ่านการใช้เลยนะครับนี่ปกใบมะขามนะครับผม ท่านใดมีมุมมีทางก็สอบถามกันเข้ามานะครับผม แล้วก็ได้รูปถ่ายในหลวงเก่านะครับพี่ๆเป็นงานเก่านะครับรูปถ่ายในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับอีกด้านหนึ่งก็จะเป็น พระพุทธเจ้านะครับนี่ท่านใดสนใจนะครับเป็นแบบงานโบราณงานเก่ารูปเก่านะครับผมแล้วก็ได้เหรียญหลวงพ่อลาวัดโพสีปีหนึ่งสองมานะครับพี่ๆนี่ สวยๆกระไหลทองเดิมๆเลยนะครับไม่ผ่านการใช้เลยนะครับกระไหลแบบแชมเปี้ยนเลยนะครับพี่ๆนี่แห้งๆเลยนะครับพระดีพิธีใหญ่ปลุกเสกนะครับผมแล้วก็ได้พระกิ่ง พระชัยวัดเล็กนะครับนี่พิมพ์น่าจะเป็นดีดหนังมนนะครับมีสององค์อาจารย์ลีนะครับนี่มีอุดเลยนะครับผมนี่พระสวยแชมป์ผิวไฟแบบแดงๆเดิมๆเลยนะครับพี่ๆมีมาสององค์เลยนะครับนี่พระพุทธชัยวัดอาจารย์ลีนะครับผม สวยปิ๊งเลยนะครับสวยทั้งคู่นะครับแล้วก็ได้หลวงเหรียญหลวงพ่อเพี้ยนมานะครับพี่ๆนี่ หลังหนุมานเชิญธงปีสี่เจ็ดซองเดิมๆอันนี้เป็นรุ่นท็อปหลวงพ่อเพี้ยนอีกหนึ่งรุ่นนะครับพี่ๆนี่เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ รุ่นนี้มีพี่ๆสั่งกันมาหลายธงชิดนิยมด้วยนะครับผมนี่บล็อกนิยมเลยนะครับหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินปีสี่เจ็ด อันนี้จะมีบล็อกนิยมนะครับธงชิดธงห่างนะครับผมนี่สวยปิ้งอยู่ในซองเก่าเลยนะครับหายากมากๆเลยนะครับผม องค์ต่อไปเลยนะครับจะเป็นหลวงพ่อกวยนะครับอันนี้จะเป็นขุนแผนขี่กะโหลกหลวงพ่อกวยนะครับผมเนี่ยเจ้าของรอยใช้อยู่นะครับใส่กรอบสแตนเลสเนื้อผงผสมผงน้ำมันนะครับรอยมีการถักลวดเก่าด้านหลังเลยนะครับผมนี่หายากมากๆเลยนะครับ ราคาจับต้องได้นะครับผมและอันนี้เขาว่าเป็นหลวงพ่อพรหมนะครับนี่เป็นพระศิวลีเนื้อตะกั่วนะครับนี่ณชารีตินะครับผมด้านหลังก็จะเป็นยันนะครับยันหลวงพ่อพรหมเลยนะครับยันพระพุทธคุณนะครับพี่ๆนี่ก็ว่าเป็นหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคสร้างนะครับเป็นเนื้อตะกั่วนะครับพระศิวลีสวยๆไม่ผ่านการใช้เลยนะครับแล้วก็ได้ประหลัดขิกหลวงปู่เมฆมาอีกหนึ่งอันนะครับผมนี่สวยขนาดไซส์มาตรฐานเลยนะครับไซส์ที่มีคนหากันนะครับผมนี่สวยสมบูรณ์นะครับหลวงปู่เมฆนะครับแล้วก็ได้หลวงปู่โต๊ะนะครับนี่วัดสะเกตนางพญาดินเจ็ดป่าช้ามานะครับปกติจะเจอแต่ขุนแผนนะครับวันนี้มีโอกาสได้พิมพ์นางพญามานะครับนี่พระสวยหนาฟอร์มดีมากๆเลยนะครับพี่ๆท่านใดชอบมีมุมมีทางก็ยินดีแบ่งปันนะครับแล้วก็ได้พระแก้วมาแบบครบชุดเลยนะครับพี่ๆนี่ นี่ครบชุดเลยนะครับผมเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับสวยทุกเหรียญเลยนะครับพี่ๆนี่พระแก้วนะครับผม ทุกฤดูร้อนฤดูหนาวฤดู มีหมดเลยนะครับผมนี่สามฤดูเลยนะครับพร้อมกล่องเดิมๆเลยนะครับพี่ๆนี่ท่านใดชอบนะครับมีมุมมีทางก็สอบถามกันเข้ามานะครับเอาแบบครบชุดเลยนะครับองค์นี้แบบครบชุดเลยครับผมก็ต้อง ฝากพี่ๆด้วยนะครับกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับและเพื่อไม่พลาด อี พี ต่อไปนะครับพี่ๆผมก็จะมาหาพระมาแบ่งปันทุกๆวันนะครับก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลามารับชมแล้วก็ให้การสนับสนุนทุกๆวันนะครับยังไงผมก็ขอจบ อี พี นี้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ